อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น หลังจาก ปิดทริปล่องใต้ รอบนี้สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาสองห้าหกห้าที่ผ่านมา วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา เราก็จะมาขอขอบคุณลูกค้า ทั้งหมด รอบนี้ลงไปทำรถไปสิบหกคัน ชุมพรคันแรกชุมพร เก็บสายย้ายคอยกถังแล้วก็จูนกล่องใหม่ แล้วก็ ชุมอ่านครสิชน สิชนจูนกล่องพร้อมจูนสามคันรวด แล้วก็ตัวเมืองนครกล่องพร้อมจูนอีกหนึ่งคันไอ้ไม่ใช่ตัวเมืองนครจูนกล่องแก้ใหม่ อีกหนึ่งคัน แล้วก็หาดใหญ่สามคัน อ่าปัตตานีหนึ่งคันยะลาหนึ่งคันนราธิวาสหนึ่งคันตรังสามคันกระบี่หนึ่งคันแล้วก็สุราษฎร์หนึ่งคันทั้งหมดสิบหกคันก็ขอขอบคุณ มากๆที่ยัง ไว้ใจและเรียกใช้บริการนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ลูกค้าทุกๆคันทุกๆคนที่ร่วมบริจาคร่วมทำบุญสมทบทุนซื้อของเล่นให้เด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้าดารุณิมานที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่ผมเอาของเล่นไปให้มาหลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้ว เด็กๆมีความสุขมากขอกับของขวัญปีใหม่รอบนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่ช่วยอุดหนุนซื้อสร้อยซื้อสายคล้องคอซื้อสายคล้องแมสอะไรต่างๆนานาที่ผมเอามาขายหาทุนก็ขอบคุณมากๆนะครับ เนื่องจากรอบนี้ทุกๆรอบบ้านหลังนี้เราไปมาทุกรอบรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดแล้วมั้งไม่รู้จำไม่ได้ไปทุกรอบ ก็จะหักเงินก่อนไปก็จะหักเงินรวบรวมเงินทำบุญหักคันละสามร้อยค่าแรงผมเพื่อนำไปซื้อของไปบริจาค เนื่องจากทุกๆรอบเราไปเราก็มอบให้แต่สมุดปากกาดินสอไม้บรรทัดยางลบเครื่องเขียนลูกบงลูกบอลซึ่งไปในทุกๆรอบ เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเด็กๆไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น กับสิ่งของที่เราเอาไปมอบให้ เรารอบที่แล้วเราก็เลยทำการเรารอบที่แล้วเราก็เลยถาม ว่ารอบหน้าอยากได้อะไรก็หมายถึงรอบนี้ อ่ารอบที่แล้วเราไปเมื่อเดือนพฤษภา เด็กๆเด็กเขามามากระซิบข้างๆบอกว่าอยากได้ของเล่น พอดีจังหวะที่เราจะมาอีกรอบนึงก็คือเดือนธันวาก่อนปีใหม่เราก็เลยตัดสินใจคุยกันกับแฟน ว่ารอบนี้เราจะจัดของเล่นให้แบบจังหนับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรยังไงถึงแม้ของเล่น มันจะเป็นสิ่งของที่มันไร้สาระ ที่มันดูไม่มีประโยชน์ ทางการใช้งาน แต่ผมคิดว่า มันมีประโยชน์ ทางความรู้สึกของเด็กเป็นอย่างมาก ซึ่งเด็กควรมีของเล่นได้เล่น ซึ่งกับที่เราเอาไปให้ ซึ่งเราก็เห็นจากในคลิปแล้วว่าเด็กๆจะบอกว่าดีใจมากมันก็ไม่ได้นะมันมันรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าใครได้ไปอยู่จุดนั้นณเวลานั้นณวันนั้นที่เอาไปให้ เด็กๆแม่งโคตรดีใจเลย ก็ขอบคุณทุกคน นี่แหละ คือสิ่งที่ ตื้นตันใจอิ่มเอมใจที่เราได้นำไปให้ผมเป็นแค่สะพานบุญส่วนหนึ่งอ่าก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคันที่ทำให้เกิดทริปดีๆทริปนี้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม ไอ้ช่างคนนี้ มันอะไรยังไงของมันวะ แม่งไปทั่วประเทศเลยเหนือใต้อีสานออกตกผมไปมาหมดแล้วไปยันเบตงเส้นไหนที่มีระบงระเบิดที่เขาว่ากันว่าน่ากลัวไปมาหมดแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง ที่อยากจะ ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยที่มีสามจังหวัดชายแดนใต้ ดีๆให้ผมได้ไปเที่ยว อยากจะ ฝากทุกคน ว่าสามจังหวัดชายแดนใต้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เป็นข่าว ถ้าคนที่ไม่เคยไปเห็นแต่ในข่าวก็จะว่ามันน่ากลัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมไปมาแล้วผมสัมผัสมาแล้ว สวยงาม ทุกเส้นทางสวยงามทุกที่ที่ท่องเที่ยวมีให้เที่ยวเยอะแยะมากมายของกินอร่อยผู้คนใจดี ก็ถ้าใคร ยังไม่เคยไปขอแนะนำ ออกจากหาดใหญ่พ้นหาดใหญ่ก็จะเข้าปัตตานี วางทุกสิ่งวางทุกอย่างวางทุกชุดความคิดที่เสพมาจากสื่อ ต่างๆว่าสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น วางทิ้งไว้ที่หาดใหญ่ให้หมด แล้วเข้าไปเที่ยวกันซะ เชื่อผม บอกเลยสวยงามเสมอ สามจังหวัดชายแดนใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเป็นสามจังหวัดที่ผมรักมากที่สุดณตอนนี้ในประเทศไทย ชอบไปมากที่สุดถ้าให้เลือกไปเที่ยวผม เลือกขี่รถหรือจะเลือกไปเที่ยวผมจะไปสามจังหวัดนี้ กลางค่ำกลางคืนบอกเลยก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ขับรถได้เหมือนปกติ ไม่มีอะไรน่ากลัวผู้คนใช้ชีวิตกันปกติ มีแต่ ข่าวที่เห็น มันออกไปมันไม่ปกติข่าวมันไม่ปกติแต่คนที่นู่นอ่ะมันปกติ ใครที่คิดจะไปเที่ยว เชิญไปเที่ยวได้เลยนะครับ ก็ทริปนี้ปิดทริปเป็นที่เรียบร้อยได้ทำรถได้งานได้เงินได้ท่องเที่ยว ถึงแม้จะมีอุปสรรค ขาไปนิดหน่อยก็คือรถผมเบนซ์ผมเสีย ก็สไลด์กลับกรุงเทพให้เขาไปยกเครื่องใหม่ผมก็เลยสั่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปแล้วก็เช่ารถจากเพชรบุรี ไปลุยกันต่อจนจบทริป แล้วก็พอวันกลับ อู่ที่กรุงเทพวางเครื่องใหม่เบนซ์ให้ผมเสร็จผมก็สั่งให้เขาขับรถมาจอดไว้ที่โรงแรมที่เพชรบุรีแล้วผมก็รถยนต์ที่เพชรบุรีไปคืนแล้วก็ อ่าขับรถเบนซ์ผมกลับก็ทริปนี้ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนจากใจทริปหน้าเจอกันใหม่รอบใต้คราวหน้า เดือนพฤษภาคม นะครับวัยรุ่นสวัสดีครับ